วันนี้นะเปิดตู้สบาย
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวกระโดด หรือว่าพัฒนาทางด้านของเทคโนโลยีสำหรับด้านของ เอ็ม จี ไอ Shop สินค้าที่ทำให้ทุกคนสามารถสะดวกสบายมากขึ้นในการที่จะสั่งซื้อ แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถตีตลาดบุคคลทั่วไปได้ที่อาจจะไม่ได้อยากเอ่อสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ เอ่อก็สามารถที่จะลงมาจากคอนโด หรือว่าตามที่ต่างๆที่เอ่อตัวตู้สบายของเราเนี่ยได้ไปตั้งแต่ละที่ให้ทุกคนได้กดกัน
คิดว่ามันตอบโจทย์กับวัยรุ่นสมัยนี้ไหมครับ
หนูว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งคนที่บางทีเราเราไม่ได้อยากไปไหนไกลอ่ะอยากแค่ลงมาหาอะไรรองท้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะตอบโจทย์เอ่อความสะดวกสบายในยุคสมัยนี้
อนาคตจะมีสินค้าเราลงตู้ไหมฮะ
หนูคิดมาแล้ว
เออ
คิดแล้วแต่ว่ายังไม่บอก
เช่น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 
เออ
คิดไว้หลายอย่างเลยค่ะคิดในเรื่องของด้านแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าอาจจะเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบทาน
เห็นพี่ณวัฒน์บอกปลาร้าอะไรมีจริงปะล่ะ
ปลาร้านี่คิดว่าน่าจะมีน่าจะมี
อืม
ค่ะ
อยากฝาก อยากฝากอะไรให้กับแฟนๆไหมถ้าสนใจอะไรสามารถติดต่อ
อ๋อ ก็ฝากแฟนๆ ไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับสบาย Wedding Plus นะคะ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากสั่งออนไลน์ หรือว่าไม่อยากที่จะลงไปสั่งซื้อสินค้า ไกลอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนยุคนี้มากๆค่ะ
อิงฟ้าล่าสุด
ค่ะ
เติมขอเติม
ได้เลย
อ่ะแป๊บหนึ่งนะ เปิดซิงเกิลใหม่ล่าสุดเป็นยังไง
ซิงเกิลเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
บ้าง
โอ้ผลตอบรับดีนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็ คือ ส่วนมากก็จะเหมือนแบบแปลกใหม่ แล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบเฮ้ยเสียงไม่ค่อยคุ้นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆจะบอกว่าจริงๆการร้องเพลงนี้ของหนูอ่ะมันคือการร้องห้าแบบ แล้วก็มา mix รวมกันให้มันเป็นเสียงเดียวอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่ แปลกใหม่สำหรับหนูเหมือนกันเพราะว่าเราจะเอาเพลงนี้ไปโชว์ที่ทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่ารอซิงเกิลแรกที่เป็นแนวแบบแนวลาวแนวลูกทุ่งแซ่บๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยก็ไว้มีโอกาสที่คิดว่าในอนาคตมันต้องได้มีอยู่แล้ว ก็รอดูผลงาน
เพราะว่าหลายๆคนก็บอกเปิดออกมาแล้ว มันไม่ค่อยมีกลิ่นอายของอิงฟ้าเลยอย่างเงี้ย
อ่าคือจริงๆ หนูมองว่ามันเป็นเพลงที่จะต้องใช้ใน final ของ Miss Grand อ้าย
ว้าว
เฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ดิว่ะ
จบ
เอาใหม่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 
ผ่านไปตัดไป
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรพูดได้พูดได้พูดได้เพราะว่า พูดได้พูดได้
โป๊ะ
ตายแล้ว
ขอโทษนะครับที่ถาม
อ่ะพี่พี่ถามใหม่ เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นอายความเป็นอิงฟ้าเลยเพลงนี้เออ
เออ หลังจากนี้เราจะมีแบบซิงเกิลที่เป็นในตัวตนของเรา สไตล์ของเรา
เพลงที่แบบโชว์ความเป็นตัวเรามากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เอ่ออันนี้อาจจะเป็นซิงเกิลแรกค่ะ คิดว่าซิงเกิลต่อไปต้องได้มีอยู่แล้ว แนวที่เราชอบอะไรเงี้ย นี่เป็นแนวแรกที่อยากจะอยากจะให้กับแฟนๆนางงาม หรือว่าแฟนๆ เอ็ม จี ไอ ของเราได้เอาเพลงนี้ไปใช้กันกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วท่าเต้นล่ะเห็นบอกบนเวทีว่าจะไปหาท่าเต้นหากับ
จริงๆมันมีแล้วค่ะ แล้วก็เมื่อกี้แบบว่าเห็นแบบแฟนคลับเขาเต้นได้ก็รู้สึกว่าเออจริงๆอาจจะไม่ต้องคิดท่าใหม่แล้วเขาก็ก็น่าจะเอาท่าเต้นอันเดิมมาเต้นให้มันชัดมากขึ้น
ท่า
เพราะตอนอยู่บนเวทีก็คือไม่ได้เต้นให้มันชัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆกับเพลงนี้ก็เตรียมมามานานคาดหวังไว้เยอะเหมือนกัน
จริงๆเตรียมไม่นาน
เอ้าเหรอไม่นานเลย
<laughs> ไม่นานเลย
เรา
แต่ว่าเราฟังแว็บแรกแล้วชอบเลย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่ารักดีเป็นแนวเพลงที่แบบว่าลองลองก้าวจาก safe zone ตัวเองที่เรากล้าๆกลัวๆในการร้องเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยก็มันให้มันเป็นแนวเพลงสากลของเราละกัน ก็ก็รู้สึกว่าการเตรียมการหรืออะไรต่างๆ จริงๆก็มีการไปเรียนก่อนที่จะไปอัดเสียง
ยากไหมครับภาษา
ยากมาก
สาเพลงสากล การจำกันอะไรเงี้ย
คือหนูใช้เทคนิคของแม่พึ่งพุ่มพวงเลยอะคือเน้นการฟังมากกว่าการเอ่อนั่งจดศัพท์อะไรเงี้ย เหมือนเราเป็นสายแบบลูกทุ่งอะเนาะ เราก็จะฟัง เสียงต้นฉบับแล้วก็ก็มานั่งแกะว่าแต่ละคำมันร้องว่าอะไร เป็นภาษาคาราโอเกะอีกทีนึง ก็ถือว่ายากสำหรับหนูมากๆค่ะ
ล่าสุดเดือนนี้จะ ละคร
อ่า
เออยังไงตื่นเต้นไหม
เดือนหน้าค่ะก็จะเริ่มฉายแล้ววันที่ แปด พฤษภาคมนะคะสำหรับบางกอกคณิกา ก็หลายๆคนรอคอยกันมากๆว่านานมากๆกว่าจะได้ได้ชมก็อีกอึดใจเดียวจะได้ชมแล้ว ทั้ง production แล้วก็การแสดงบทบาทการแสดงของหนูในรูปแบบของการเป็นนักแสดงแบบ เต็มตัวจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าสัญญากับแฟนๆว่าจะเอานักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปีมา
หนูตั้งใจมากเลยอ่ะ คือล่าสุดที่เราไป reshoot ภาพยนตร์ The Marriage เมื่อเมื่อไม่นานเนี้ยค่ะ ก็ได้เจอกับพี่บอสผู้กำกับก็คุยกัน พี่บอสบอกว่าหลังจากที่เขาตัดภาพรวมมาแล้ว ซึ่งซึ่ง The Marriage จะฉายตอนสิงหาประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ เขาก็แบบเอ่อเข้ามาคุยกับเราว่า เรื่องเนี้ยพี่ฟ้าต้องได้รางวัลให้ได้นะ เพราะว่า ทุกคนผู้ใหญ่ต่างๆ เขาดูผลงานการแสดงแล้วเขาชอบมาก เราก็เลยแบบใจฟูว่า โอ้โห
มันจะมันจะกดดันกับเราไหมเพราะหลายๆคนก็คาดหวังว่าอยากให้เราได้ไปในรางวัล
เราพูดไว้ด้วย
เออ
ถามว่าหนูกดดันไหมหนูไม่กดดัน หนูมองว่ามันคือเป้าหมายมากกว่า เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีเป้าหมายอย่างเช่นอย่างถ้าสมมติเราไปประกวด เราก็อยากได้มงอ่ะ เหมือนกันเราแสดงละคร เราก็จุดสูงสุดคือเราก็อยากได้รางวัลสักชิ้นหนึ่งเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าไอ้ความพยายามความตั้งใจความทุ่มเทของเรา มันได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือจากใครหลายๆคนว่าเฮ้ยเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราสามารถร้องเพลงได้แสดงละครได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะหลายคนก็มองว่าเราเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้ว
ล็อกเป้าไว้ ถึงแม้ว่าโอเค ถ้าสมมติว่าบางกอกคณิกาหรือ The Marriage หรือเรื่องอื่นๆ ในการเริ่มต้นมันยังไม่ได้ถึงจุดนั้น แต่หนูก็จะ ทำมันให้ได้ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าอะไรเงี้ย อืม ค่ะ
โอเคไหมเอาฝากฝากก็ได้
หาละครหน่อย
อ่า
ก็ฝาก The Marriage ด้วยนะคะ แล้วก็บางกอกคณิกา รวมถึงผลงานอื่นๆ ที่เร็วๆนี้ทุกคนจะได้ชมกันนะคะ ก็ ที่ อยากจะฝากตอนนี้เลยก็คือบางกอกคณิกา เพราะว่าเดือนหน้าก็จะเริ่มฉายแล้วสำหรับ อี พี แรกนะคะ ทางช่องวันนะคะ หรือว่าแอปวันดีนั่นเองเป็นโปรเจกต์ที่ฟ้าตั้งใจมากๆ รวมถึงนักแสดงท่านอื่นเราก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆ เจอทั้งแดดลมลมฝนไฟเฟยทุกอย่างเรื่องนี้ก็คือเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็หวังว่า เอ่อทุกคนจะชื่นชอบในบทบาทการแสดงละครของฟ้าที่เป็นแนวพีเรียดครั้งแรกกับบทบาทโสเภณีฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ที่ถามนิดนึงดิเมื่อวานเห็นแจกไอโฟนด้อม
อ๋อ
เป็นยังไง
ก็คือจริงๆเห็นมาตั้งแต่ช่วงวันแรกๆที่ที่เราได้เจอแฟนคลับที่สวิตโฮเทลตั้งแต่หนูเริ่มเป็นผู้เข้าประกวดกรุงเทพอะไรเงี้ย แล้วก็จะเห็นกลุ่มแฟนคลับ จริงๆแฟนคลับก็จะมีหลากหลายบ้านแล้วแต่ความสะดวกของเขา ซึ่งเราก็จะสังเกตว่าแต่ละคนที่ถือโทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ยบ้านหลักๆ ก็จะมีบ้านหลักอิงฟ้ากองทัพอิงฟ้ารวมถึงบ้านคู่อิงหลอดซึ่ง
แจกสีเครื่อง
แจกสามเครื่องค่ะสามเครื่อง ก็จริงๆมันมีอีกหลากหลายจะเป็นแบบบ้านเรือสำราญหรือบ้านคือมันมีเยอะมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ขอเป็นช่องหลักๆ ที่เรารู้สึกว่าโอเค มีจำนวนคนดูค่อนข้างเยอะเพื่อที่แฟนคลับที่ดูอยู่ทางบ้านจะได้เห็นเราชัดๆ
ไว้ใช้
เพราะว่าบางคนคือแฟนคลับหนูพูดตรงว่าศิลปินอาจจะมีเงินหรือรวยกว่าแฟนคลับด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะบางทีเขามาตาม support หน้างานเราเราเห็นแบบกล้องโทรศัพท์ที่โอเคมันอาจจะไม่ได้ชัดมาก ซึ่งเราก็เลยอยากให้โทรศัพท์ไปเพื่อเขาได้เอาไปใช้มันได้ใช้จริง ๆ ให้ให้คน ที่รอดูเราทางตามงานต่างๆ ที่ดูผ่านทางไลฟ์สดได้เห็นเราได้ชัดที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แจกไปกี่เครื่อง
สาม
สามเครื่องค่ะสามเครื่อง
โอนไอโฟนอะไร
เอฟ
ไอโฟน สิบสี่ ค่ะ
โอเค แจกนักข่าวด้วยก็ได้
ใช่
<laughs> ภาพจะได้ออกมาชัด
ของพี่มันไอโฟนห้า
เอ้ย
โอเคอ่ะอินเสิร์ต